เกาหลีใต้กวาดทองธนูครบทั้ง ห้า เหรียญหลังซิวบุคคลชายแบบสุดระทึกกีฬาวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาที เกาหลีใต้กวาดเหรียญทองธนูโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ แบบเรียบวุฒหลังซิวบุคคลชายส่งท้ายชนิดที่ต้องลุ้นถึงลูกดอกชี้ชะตาแล้วชนะกันเพียงไม่กี่มิลลิเมตร การแข่งขันกีฬาธนูโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมประเภทบุคคลชายซึ่งเป็นเหรียญสุดท้ายของกีฬานี้ รอบชิงชนะเลิศคิมอูจินจากเกาหลีใต้คว้าเหรียญทองหลังเฉือนชนะเบรดี้เอลลิสันจากสหรัฐอเมริกาชนิดต้องใช้ลูกดอกชี้ชะตา ในช่วงการแข่งขันปกติ ห้า เซต เอลลิสันนำก่อน สองถึงศูนย์ แล้วถูกคิมตีเสมอจากนั้นเอลลิสันนำอีกรอบ สี่ถึงสอง คิมก็ยังตีเสมออีกกระทั่งเซตสุดท้ายทั้งคู่เสมอกัน ทำให้สกอร์เสมอ ห้าถึงห้า ต้องตัดสินด้วยการยิงลูกดอกเดี่ยวแบบ shoot off ปรากฏว่าในการยิงลูกดอกชี้ชะตาทั้งคู่ก็ยิงเข้า สิบ คะแนนเหมือนกันอีกแต่เมื่อวัดระยะแล้วคิมยิงเข้าห่างจากจุดศูนย์กลาง ห้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนเอลลิสันห่าง หกสิบ มิลลิเมตร คิมจึงชนะแบบสุดระทึกใจ หกถึงห้า ส่วนแมตช์ชิงเหรียญทองแดงอีอูซอฟหนุ่มเกาหลีใต้อีกรายคว้าเหรียญไปครองหลังเอาชนะโฟเรียนอุนรูจากเยอรมนี หกถึงศูนย์ ทำให้ในโอลิมปิกเกมหนนี้มีแข่งชิงเหรียญทองจากธนู ห้าเหรียญเกาหลีใต้กวาดไปครองทั้งหมดหลังจากที่เมื่อคราวโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ เสียเหรียญทองบุคคลชายไปให้เมเต้กาซอสจากตุรกี สดบันเทิง ซูโฮ วง เอ็กโซ แบ่งปันทุกความรู้สึกคอนเสิร์ตเดี่ยว บันเทิงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที สดบันเทิงศิลปินหนุ่มคนดังจากแดนเกาหลีใต้ ซูโฮ วง เอ็กโซ แบ่งปันทุกความรู้สึกในคอนเสิร์ตเดี่ยวในไทยครั้งแรกที่เปรียบดั่งบ้าน เอส ยู เอช โอ ซูโฮ วง เอ็กโซ เอ็กโซ แบ่งปันทุกความรู้สึกกับแฟนคลับ เอ็กโซ แอล ชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการ ชาวไทยใน สองพันยี่สิบสี่ เอส ยู เอช โอ คอนเสิร์ตน้อยกว่าซู เอช โอ เอ็ม อี มากกว่า ไอ เอ็น Bangkok ที่พารากอนฮอลล์วันก่อน คอนเสิร์ตนี้สมเป็นโชว์เดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีนับตั้งแต่เดบิวต์ของ เอส ยู เอช โอ เขาตั้งใจร่วมเสนอความคิดในการกำกับและคอนเซปต์การแสดงโดยรวมอีกทั้งฉากและองค์ประกอบต่างๆยังถูกเนรมิตจากโปสเตอร์คอนเสิร์ตมาไว้บนเวทีราวกับอยู่ในบ้านซึ่งมีห้องนอนห้องนั่งเล่นสวนดอกไม้ ที่ช่วยปรับเปลี่ยนบรรยากาศไปตามแต่ละช่วงพร้อมเสริมความอลังการด้วย special effect และวงดนตรีสดจัดเต็มนำเสนอดนตรีหลากหลายสีสันผ่านเพลงโซโล่ที่เขามีส่วนร่วมในการแต่งเองทุกเพลง ตั้งแต่มินิอัลบั้มชุดแรก Self Portrait มินิอัลบั้มชุดที่สอง Grey Suit จนถึงผลงานล่าสุดมินิอัลบั้มชุดที่สาม หนึ่ง ทู สาม และเพลงอื่นๆเปิดประตูต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ เอส ยู Home บ้านของ เอส ยู เอช โอ ที่ตื่นขึ้นมาบนเตียงก่อนจะคว้ากีตาร์ไฟฟ้าปล่อยออร่าสุดเท่ในเพลงแนว alternative rock Mayday ต่อด้วย Morning Star รวมถึงเพลง title จากอัลบั้มก่อนหน้าอย่าง Grey Suit และ Self Portrait จากนั้นกล่าวทักทายผู้ชมอย่างเป็นทางการพร้อมบอกเล่าถึงเรื่องราวคอนเสิร์ตครั้งนี้และแนะนำเพลงถัดไป Zero Gravity เอส ยู เอช โอ สวมมาดร็อกเกอร์ชวนผู้ชมไต่ระดับความสนุกโยกไปด้วยกันกับเพลงร็อกสไตล์ต่างๆจากมินิอัลบั้มใหม่ไม่ว่าจะเป็น Cheese Feat ดับเบิลยู อี เอ็น ดี วาย หนึ่ง ทู สาม Moonlight Wishful Thinking และ Alright Alright ที่เขาเซอร์ไพรส์สวมหมวกหูกระต่ายลงจากเวทีมาใกล้ชิดแฟนๆนอกจากนี้ยังส่งเสียงอันนุ่มนวลในเพลงช้า For You Now และ Let's Love ความพิเศษยังไม่หมด เขาได้นำเพลงดังระดับโลกของ เอ็กโซ มาแสดงเป็นเมดเล่เรียกเสียงเชียร์และร้องตามกันกระหึ่มฮอลล์ตลอด สองชั่วโมง สามสิบ นาทีผ่าน ยี่สิบเอ็ด บทเพลงทั้ง เอส ยู เอช โอ และ อี เอ็กซ์ โอ แอล ได้สานสัมพันธ์ดั่งครอบครัวที่ใช้เวลาร่วมกัน แบ่งปันทุกความรู้สึกทำให้คอนเสิร์ตหลังนี้เปรียบดั่งบ้านพักพิงใจที่ไม่ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ก็มีแต่ความทรงจำที่อบอวลด้วยความสุขอยู่เสมอ บาสเดชาพลโพสต์คลิปวิวกุลวุฒิพร้อมเสื้อหงแดงแซวบอลก็ชนะตีแบดก็ชนะกีฬาวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาที ควันหลงหลังจากที่วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันชายเดี่ยวมือแปดของโลกชาวไทยสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าชิงแบดมินตันในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จโดยเจ้าวิวโชว์ฟอร์มเอาชนะลีซีเจีย นักแบดมินตันมือเจ็ดของโลกจากมาเลเซีย สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า สร้างประวัติศาสตร์ให้แบดมินตันไทย โดยจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับวิกเตอร์เอ็กเซลเซนมือสองของโลกชาวเดนมาร์กหลังการแข่งขัน บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์นักแบดมินตันคู่ผสมมือหกของโลกได้โพสต์คลิปผ่าน ไอ จี Story พร้อมข้อความแสดงความยินดีกับนักแบดรุ่นน้อง ด้วยข้อความว่า ยินดีด้วยครับ กำลังใจมันดีจริงๆ โดยในคลิปดังกล่าวบาสเดชาพล ได้แพลนกล้องไปที่เสื้อทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของตนและบ่นถึงผลการแข่งขันอุ่นเครื่องที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมโปรดของวิวก่อนจะหันกล้องไปหาเจ้าวิวที่กำลังหยิบเสื้อลิเวอร์พูลอยู่ พร้อมบอกว่าลิเวอร์พูลก็ชนะตีแบดก็ชนะยอมยอมท่ามกลางเสียงหัวเราะของทั้งคู่เป็นที่ทราบกันดีว่าวิวกุลวุฒินั้นเป็นแฟนตัวยงของทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลและล่าสุดที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์หลังการเอาชนะเคนตะ นิชิโมโตะมือสิบของโลกจากญี่ปุ่นในรอบ สิบหก คนสุดท้าย ว่าผลแพ้ชนะของทีมหงส์แดงมีผลต่อกำลังใจในการลงแข่งขันหลังที่ในวันนั้นลิเวอร์พูลก็อุ่นเครื่องชนะอาร์เซนอลเช่นกัน สำหรับวิวกุลวุฒิเตรียมลงสนามทำศึกสำคัญในนัดชิงชนะเลิศด้วยการพบกับวิกเตอร์เอ็กเซลเซนมือสองของโลกชาวเดนมาร์กในวันที่ ห้า สิงหาคม นี้โดยวิวเคยเอาชนะวิกเตอร์ได้ในการแข่งขัน โยเน็กซันไรส์อินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียในรอบชิงชนะเลิศมาแล้ว